ทักทายเหมือนเดิมค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักมาคุยกันได้นะคะ เรื่องของเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของทุกคนนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นค่ะสำหรับ ยามเช้าค่ะ นะคะ สตอรี่ก็ช่วยเรื่องของการเปิดการมองเห็นเช่นกันนะคะ แล้วก็คลิปสั้นคลิปยาวค่ะ ลงให้สม่ำเสมอนะคะ เดินมาก็คอแห้ง <laughs> เดินมาก็คอแห้งนะ สวัสดีค่ะ สามนาที มานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงในโรงรถอีกแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวนะคะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดินมาคอแห้งนะคะ ก็เลยไม่เดินนะคะ เดี๋ยวจะเดินหา สวัสดีนะคะ เช้าวันพุธ ที่ยี่สิบเจ็ดไหม จำวันที่ไม่ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่นะคะ ทักทายยามเช้าค่ะ วันนี้เงียบจังนะ สวัสดีค่ะ มาเยอะเลยค่ะวันนี้ นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ เตอร์ดิจิตอลทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้า ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆทุกคน ทักทายยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ เสียงนกค่ะเพื่อนๆนกกา เจ้าดอกไม้ สม่ำเสมอก็คือลงให้ ลงทุกๆวันค่ะ อย่ามายุ่งกำลังถ่ายรูปอยู่ เพิ่งออกหากิน เราบอกเล่าในคลิป อาจจะมีปัญหา เราจะได้แก้ไข ได้ทันท่วงทีนะคะเพื่อนๆ เอวันนี้เงียบผิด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 ปกตินะคะ เตอร์ดิจิตอลทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้า ทุกๆคนค่ะ เดินสักหน่อยหนึ่งไหม ไปเดินค่ะ ไปเราไปเดินกัน เอวันนี้เงียบผิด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 ปกตินะคะ นะคะเพื่อนๆทุกคน ทักทายยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ นะคะเพราะว่าในแต่ละวัน การโพสต์คลิปของเราเนื้อหา ที่เรา คุยน้องครีเอเตอร์ดิจิตอลทุกคน เสียงนกกำลังร้องเพลงค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะตื่นเช้าครีเอเตอร์ที่ยัง ไม่ได้ตั้งค่าโฆษณาใน stream นะคะ ส่วนพี่น้องที่ได้ตั้งค่าโฆษณาใน ดอกไม้สวยๆ ถ่ายเข้าไปในไลฟ์สดนะคะถ่ายเก็บไว้ในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ ไปนะคะ เพราะว่าในแต่ละวัน การโพสต์คลิปของเราเนื้อหา ที่เรา คุย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งดวงตาที่รับชม